จิตเป็นของฝึกหัดยากเป็นการลำบากเลืออกิง <c oughs> จิตใน,นเมื่อฝึกหัดแต่แล้วอยู่ที่แล้วเป็นของง่ายแต่คนที่ฝึกหัดจิตอ,อยู่แล้วกลับไม่ชอบอยากจะให้จิตอุ่นอยากจะจิตยุคพระองค์เทศนาว่า จิตตัสสะดัมมโสดัมมัเอเอธรรมโทสาธุจิตตัสสะธัมโทสาธุทั้นว่างั้นจิตที่ทรัวานพึกฝนอบรมดีเป็นของดีมากทั้งว่างเพราะเหตุจิตเป็นของ รักษาได้ยากนั่นเองนั่นใจว่าเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่นันแต่ใดมาจิตของเรารักษาไว้ไม่ได้ยุไม่อยู่ในที่เดียวแล้วก็ไม่รักไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่วิ่งว่อนสรรพัดทุกอย่างเที่ยวอยอย่างนั้น โดยเข้าใจว่าจิตว่อน่ะเป็นความสบายวุ่นว่าน่ะเป็นความสบายเป็นความสุขมันพาวิ่งว่างหลายอย่างเหมือนกับคนที่เคยเที่ยวอยู่แต่บ้านนั้นลำขาญเที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเมืองไกลเมืองบ้านไกลบ้านไกล,ไกลมันนั่นเข้าใจว่าความสุข การเที่ยวมันต้องคนมีเงินเงนินมชั่วหน่อยแต่เงินก็ต้องเราเป็นคนหาต้องใช้เงินใช้ตตางแต่ก็เราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเองหามาแล้วก็ไม่ใช่เงินไม่จะใช้เมื่อไรเราต้องคนเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าสบายเราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้ เราเข้าใจว่าเป็นนายเงินแค่ที่จริงนั่นเราเป็นค้ค่าเงินดังหากเราเป็นค้นหาแล้วก็เป็นคนรักษาแล้วก็เป็นคนใช้เงินอีกลองคิดดูไม่ใช่เป็นี้ค่าเลยไม่ได้เป็นทาตของเงินนึกนั่นะเข้าใจว่าเป็นความสุข <c oughs> จิตก็เหมือนกันมันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ละ่ะเที่ยวไปในที่ต่งตางๆชอบแทรกไม่มีหยุดยัง้งนั่นนะเข้าใจว่าความสุขของใจความสุขอันนั้นอ่ะเข้าใจว่านั้นความสุขขั้นจิตของเราฝึกฝนอารมได้แล้ว อยู่คงที่เข้าใจว่าไม่สบายเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่ความสุขอยากจะให้วุ่นวอนจึงค่อยไม่ความสุข <c oughs> <c oughs> ความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ <c oughs> ความเข้าใจของคนเข้าใจว่าสุขเป็นทุกขเข้าใจว่าจิตอุ่นวอนนะเป็น แต่พระองค์เทศนาว่าจิตตาธรมโทธระมโธสาธุท่านว่างั้นคนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้นได้ดีแล้วนะเป็นความดีอย่างยิ่ง <c oughs> คิดดูมาดูบัวดูสัตว์สารสิงต่างๆก็ฝึกหัดได้ใช้ได้ อย่างมาแต่ก่อนเจะวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นะกสมัยก่อนนั้นมาเทียมรถให้อยู่ไงมันก็ยืนอยูน่นันแ่ะตั้งสามสี่ชั่วโมงก็ยืนอยู่าาอของเทียนทำมาฝึกหาดดตีแล้วถึงเจ้าของจ้หนีไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน เทียมนอดอยู่นั่นแหะมันก็อยู่คงที่ไม่ต้องเราขานเสมอนั่นคือเป็นความสุขของเจ้าของอันนี้น <c oughs> ถ้าจิตของเราอยู่คงที่แล้วเอาตั้งเลยไหนก็อยู่คงที่อย่างนั้นไม่หวั่นไหวไม่กรเลิบวุ่นวาย ไม่สงสัยเป็นอารมณ์ต่างๆนั้น่านบอกว่าได้ความสุขความสุขเป็นจริงอย่างนั้นแางคนเราเนีไม่เห็นความสุขในการสงบจึงต้องวุ่นวายหาสิ่งต่างๆ <c oughs> ให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่ <c oughs> องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอะไรเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอารมณ์มันอะสิเมื่อจิตมันสงบมันมีอารมณ์อะไรมัน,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 นมมเงียบสนิทไ,ไ,ไ,ไม่มีอยู่เฉย ความที่เข้าใจผิดนั่นยากอยู่ขอให้เข้าใจถูกต่างจริงก็แล้วกันความสุขคืออะไรปาถนาอะไรเราปฏิบัติเดียวนี้เราต้องการอะไรเราต้องการความวาม่วนยหวหต้องการความสงบสุข เขาบอกแล้วว่าความสงบสุขไม่ใช่วุ่นวายใช่ไ่นวุ่นวายสุขตรงใส่สุขไม่ได้พูดอย่างนั้นต้องการความสงบสุขแล้วก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้วความสงบยังไม่เกิดความสุขแต่ทําไมจริงอ่ะอแต่เข้าใจผิดกันอย่างนั้นความที่เข้าใจผิดนั้นเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่งใจพอใจกับความีอยู่ของตนตอนมีความสุขอยู่แล้วไม่พอใจในสิ่งนั้นมันยังเคยเดือดร้อนเป็นทุกข์ถ้าไดก็ตามถอะคนมีคนรวยถ้าได้ก็ตามถอะถ้ารวยไม่พอถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน มันมีความสุขพราะเหตุที่อี่พอกับของความมีของของตนสันตุถีพระมังธนังพระองค์เทศนาว่าความยินดีตามมีตามได้เรียกว่าเรียกเป็นความสุขอันหนึ่งหมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หาหามาเท่าได้ไดเท่านั้น เินดีกับอันที่ตนได้นั้นพอใจแล้วที่ตนได้นั้นครั้งินดีพอใจนี้ที่ตนได้มาเนั้นก็ใช้จ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตื้นขึ้นมาสิมันก็อิ่มมาทีคนนะได้เท่าใดไม่พอใจอยากได้มากๆนี่เงินไปมีมากก็ไม่มันก็ขนจนมีมากก็หมือนกับคนทุกมีมากก็หมือนก็ขนจน จนคือคือความไม่พอเป็นทุกข์คือความเดือดคือคือเดือดร้อนในใจอยากจะให้มีมากขึ้นไปความทุกข์กับความจนมันต่างกันแต่กันไม่แนวเดียวกันนะั่นแหละอันนั้นห่างยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่าสันทุติีกก็สมังทนังยินดีตามมีตามได้มันก็จทยนาะีเมืงไทยของเราไม่ทะอยอทะยานดินเราม้องไปจนทน่ะีินั่นเข้าใจผิดกันอย่างนี้หาได้เท่าใดเราไม่ใช่ไม่หาหาเหมือนกัน มาค้าขายห,หาอยู่กินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกันจะได้มาแล้วนั้นยินดีเท่าที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาแล้ให้ยินดีกับที่ได้นั้นไม่ใช่ไม่ให้หาหามาได้แล้วยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้นท่านว่าอย่างนั้นข้หมายความว่าหาอยู่แต่ยินด ja ีก <oh ับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเฉยเลยอย่างคนที่เข้าใจว่าไม่ยินดีแต่มีแต่ได้เนี่ยเข้าใจไม่หาเฉยเลยคงเข้าใจผิดเช่นนี้จึงค่อยไม่เข้าใจในคุณพุทธุศาสนาของประสงค์ของศาสนายัางไปเหตุในหุ่นไหวเรายินดีครับ อารมณ์ของเราเราไม่ใช่ว่ะเราไม่ปปฏิบัติเราไม่ใช่ในชำระอาสาสารชำระอาสาสารแล้วมันอยู่แล้วมันวางแล้วแล้วมันถอนลงไปแล้วมันสงบแล้วให้ยินดีกับความสุขความอันนีกยินดีกับความสงบมนั้ะมันก็เกิดสุขขึ้นมาทาให้ยินดีกับเป็นทุกข์ก็ล้ามไปคำลังนเการมีกับจนนั่นแหละ มันก็คนดีกับคนจนนั่นแหละเห็นความสุขของตนเป็นของปื้มเป็นของหน้าปลื้มปีติการที่จะให้เห็นความให้เห็นความสุขความสงบนั้นต้องพิจารณาไม่ใช่ไปพิจารณาจะให้เกิดความสุขเฉยไม่ไม่คนยินดีกับความสุขเฉยไม่ได้ ต้องพิจารณาพิจารณาถึงเรื่องอด,ดีตที่ล่วงมาแล้วแต่ก,ก,ก่อนแต่เก่าเยอะแต่หลายพบหลายชาติ <c oughs> มันวุ่นวายมันสงสัยมาในพบนี้ชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ไม่ละไม่ถอนงานขนาดนี้มันสมบลงไปอันความสงบมาแล้ว,ลวไม่ใช่ของทำง่ายง่ายคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนจะได้สะกดก็เสียงยากมันนี้เราได้แล้วมันยังเกิดปื้งปีติมัน,นเกิดพอใจ เป็นคนมินดีกับของที่เรามีอยู่ <c oughs> ให้หาว่าอยา่างนี้ยังจะเกิดความพอใจความอิ่มใจความอิ่มใจความพอใจเรา <c oughs> ในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น กาเป็นของก็เ,เป็นความสุขอันนึงไม่มีอะไรก็เอาเบื้องต้นเบื้งตื้อน,นี่แหละเดี๋ยวนี้เรามีสินเรามีมีความสงบสุขอย่างว่าชินหาที่ 5, ท 8, แดเราก็ละได้ในข้องดเว้นนั้นอันพวกชาวบ้าน หรือพวกที่มาได้รักษาศิ้นมากยิ่งข้มาเก้าสิบเก้าเวอร์เซนที่ม่มีชิ้นห้าอันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซนเดียวเท่านั้นอันเราอยู่เดี๋ยวนี้แหละเพียงเปอร์เซนเดียวเท่านั้นหรืออาจจะครึ่งเปอร์เซนั้งอีกก็ได้ที่รักษาศิล ท,ที่หวังความบริสุทธิ์เขาก็หวังเมือนกนความบริสุทธิ์แต่เขาหวังโดยค่าเนโดยคิดนึกไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรงนั้นมันจะสุขอย่างนั้นจะสบายอย่างนั้นความสุขของเขาน,นจะมีจะรวย ยังมียศเกียรติยศชื่อเสียงตกดังคนนิยมนับถือนูน่นนียควี้คิดของเขาอันพวกเราปฏิบัติหวังเอาความสุขอันที่เราละความชั่วนั่นเองค่ะไม่ได้หวังเอาความได้เอาเกียรติยศชื่อเสียงด้วยความสนะเสถยน,น,นั้นเราเป็นความสุข เราละความชั่วคิดว่าละความชัว่วใดเป็นความสุขของเรานี่สินห้าแล,ล้วก็ละใดหักขอมันก็เย็นอิ่มองอิ่มใจขึ้นมาเอาตื้นตื้นเนี่ยขนะวิยาณาอย่างนี้มันก็สบายใจจิตมันก็สงบนพิจารณาทั้งเรื่องสินมันเรื่องสงบเอง ท่านเห็นของวัตถุทตรงต้นแล้วสงบเองเรียกว่า,าศี <c oughs> ลานสติสงบเยีอดเกียรตลงไปมันก็ไม่มีอะไรนะผู้พิจารณาเรื่องความสุข,ขนั้นอีกละเอียดลงไปพิจารณาเรื่องความสุขวนั้นที่จะละความที่จะได้ความสุขอันนี้นไม่ใช่ควาง,ง่าย หน้ากังวนเกี่ยวของผัวพันสารพัดทุกอย่างตั้งแต่ทินห่าไปแล้วคนมากยิ่งกว่ามากในโลกตอนนี้ที่มันยุ่งเหยิงโดยสิ่งสารพัดต่างพวงใครพูดอะไรดก็ลองพูดลองดูเถอะคนร้อยตัางร้อยละพูดเอมาไม่ได้ว่าทุกทั้งนั้นมีมันมีความสุขสักคนเดียว ข,ข้าหาครูบาจาเข้าหาพระเจ้าทรงทำบุญํำฐานภาวนารักษาสีลเพื่อพ้นทุกข์ทั้งนั้นไม่สร้าทุกข์อะไรต่ออะไรจนพูดไปถูกทุกข์ของคน <c oughs> ทุกข์กายทุกข์ใจรวม้วทุกข์กายทุกข์ใจที่จะสุกกายสุกใจมีกี่คนเหรอนี้ ถึงว่าสุกกายสุกใจนั่นมันเป็นของดีมากเป็นของหายยากที่สุดเอาละถึงทุกถึงสุกกายสุกใจก็ถึงมันจะได้สักกี่มากน้อยวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อยมีแต่ดิ้นรนกระเสือกกระสนเลยหาของทุกข์ของนั้น พัวพันเขี่ยของนูนเนียแรงตาสะทุกอย่างคงยึดคงถือและเดือดร้อนนวนวายเ <c oughs> นี่จริงว่าการทำภาวนาต้องกล่าวถึงเรื่องจิตจิตตัวเดี้ยวเท่านั้นไม่ต้องพูดอื่นไกลเมื่อถึงจิตแล้วมันก็ เทารวมถึงสมาธิภาวนาเมื่อถึงจิตจะเห็นจิตที่มันยุบมันรู้มันไหลมันตามกระายมันเสือกกระสนกระเสือกระสนหรือจิตที่ไม่พอใจในในในความในความสงบของตนนั้นมันก็เป็นทุกข์อีกเห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเย็นนั้นยินดีพอใจกับเรื่องจิตนั้น สงบมันั้นมันก็อิ่มเต็มตื้อขึ้นมาความเต็มตื้อนั้นเป็นของหายากเงินหมื่นเงินแสนที่ไปซื้อออกก็ไม่ได้ล้วไปขายคนอื่นตั้งล้านก็ไม่ได้ตั้งร้อยล้านก็ไม่ได้เงินของเฉพาะส่วนตัวเจ้าไหนกันอีก ความสุขเนเช่นนั้น,น,นเอาละทเท่วน,นี้การฝึกหัดใจใครเป็นคนฝึกหัดใครเป็นคนฝึกหัดใจในของแปลกเหมือนกันนะเป็นเหตุให้คิดให้พิจาณาให้ให้ถี่ถ้วน จึงจะเข้าใจฝึกหัดใจแล้วใครเป็นคนฝึกหัดแล้วใครเป็นคนได้รับความสุขแล้วใครเป็นคนได้รับความทุกข์ถ้าไม่ฝึกหัดใจก็ใจนั้นได้รับทุกข์ถ้าฝึกหัดใจก็ใจนั้นจะเป็นได้รับความสุขแล้วใครเป็นคนฝึกหัดใจอีกครั้ง เอาสติฝึกหัดใจสติควบคุมใจให้อยู่สติคือความรู้ตัวะระลึกสติคือความระลึกได้ชาพปัญญัอยู่ด้วยกันความรู้ตัวการฝึก <c oughs> หัดใจคือรู้เท่าของเรื่องเรื่องเรื่องของใจคือรู้เท่าของเรื่องของจิต มันคิดมันนึกให้รู้ตัวของมันผู้คิดผู้นึก,กน่ะเป็นตัวจิตสติเท่านั้นตามรู้รู้จิตเมื่อรู้ตัวจิตมาแล้วมันจะหยุดความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุดจะมารวมปิดใจจะรวมเปนที่เดียวมันยาก มันถ้าไม่เห็นเนวยตนเองมันยากถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะขอให้เอาสติแต่นั้นแหละควบคุมจิตให้รู้เท่ารู้เรื่องของมันยึดตลอดเลยนานนะข้ามันหากจะรู้เองมันออกมันหากจะรวมเองมันออกจะไปคิดว่าจะให้รวมหรือไม่รวมก็จะไปคิด จะไปตามรู้เรื่องของจิตแล้วก็ะอ <c oughs> มาตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเองมันจะรวมข้าเป็นใจมันไม่ใช่อยู่ในที่เดียวจิตเป็นขอมีตนมีตัวเมื่อควบคุมได้แล้วมีตัวกลายเรื่องของมีตัว ใจเห็นจิตได้จิตเห็นจิตได้ใจเห็นใจได้คามันเข้ามันอยู่ในที่เดียวแล้วมันเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวก็แล้วมันเป็นใจนั่นแหะใจเห็นใจแล้วควนงจิตควบคุมจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆ,ๆ,ๆันเรียกว่าจิตเห็นจิต ที่จะได้รับความสุขความสบายในเมื่อมันรวงหัวเป็นใจไม่อยู่ในที่เดียวแล้ะนั่นแหละได้รับความสุขอาคนสุขอันนั้นเป็นของแปลกสุขไม,ไม่มีตัวไม่ตัวสุขแปลกจากโลกของเขาสุขสุขในาทางธรรมถ้าหากว่าแล้วฝ่าฝืน ทำมันก็เป็นโลกทำมาแล้วนกลายเป็นทุกข์ไปอย่างอธิบายหปฟังทำางเมื่อได้ความสุขแล้วไม่มีอะไรทั้งหมดความเดือดร้อนวนวายไม่มีอะไรทั้งหมดมอยากให้มันเดือดร้อนวนวายมันกลายเป็นทุกข์เพราะมันติดทุกข์มานาน มันหลงทุกมานานหลงทุกเป็นสุขมานานอนี้ความสุขปราขฏกันนิดนี่น่หน่นอยก็เลยเข้าใจเอาเป็นทุกขอ๋อทำเพราะนานเล